ฟอเรนไม่ตายนะเพื่อนฟอเรนไปได้เรื่อยๆเพื่อน มันหมดแล้วมันหมดแล้วซิลหมดแล้ว ย้อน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 หลังย้อนย้อนขวา เอาเฮียย้อนเดือ
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุ 27เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ฟอเรนติโน่ jungle นะครับผม อ่ะเกมนี้ก็มากับสาวแล้วครับผม นะโยเกิร์ตดัชชี่นะครับผม พี่ดัตผมขออะไรสักอย่างได้ไม่ได้ไหมผมขอปาดอกใส่ตูดหน่อยมีแรงนะครับผมเกมนี้ปาดอกใส่ตูดแล้ว <laughs> หยอกๆนะครับผม อ่ะส่วนใครที่ถามพี่โทรศัพท์รุ่นอะไรพี่ ฟังพี่นะฟังพี่ดีๆนะ ใต้คลิปไอสัตว์นะครับผม พี่รุ่นอะไรพี่ใต้คลิปไอสัตว์ พลังแฝงอะไรพี่ใต้คลิปไอสัตว์นะครับผม ไปเวทไว้พี่ดัตมาหน่อยไว้ จะพาบุกถล่มซิลวันเนี้ยเฟี้ยวแล้วตอนเนี้ยเฟี้ยวตอนนี้ของขึ้นนะครับผม เอาหน่อยอาเลนน่ะ ไล่มาหน่อยดิ มึงห้าวแล้วบักขำมึงไปไหน พี่ เอาฟอเรนโผล่ไปเลยทำไมลีอีดอก <laughs> เวทจับๆนะครับผมเกมนี้ มาดูว่าซิลจะได้เล่นหรือเปล่า
แดงไปรีบไปปิดแดงก่อนไปปิดแดงก่อน
โอ้โหแดงกูโดนว่าแล้วไง อันนี้คือต้องให้พี่ดัตเปิดก่อนนะครับผมพี่ดัตเมดนะครับไปพี่ดัตไปเปิดให้ผมหน่อย Lady First นะครับผมผู้ยิงตายก่อน <laughs> ไป Lady First
อีกตัวลอเลออนไหม
ตาย เวทกูเหรอซิลหูเวทกูเหรอ เวทผิดคนแล้วบักขำ ยอนฟิก
เติม damage เพื่อนได้นะ
ไอ้เหี้ยผักอีกโกงนักใช่ไหมลัมเบอร์เนี่ยฮะ เฮ้ย มังกรเล็กมามังกรเล็กมา ทุกคนมังกรเล็กมาน้องๆ ไม่มีใครมาเอาคนเดียว รวยนะครับผมเกมนี้ถ้าแท็กได้ก็แท็กนะครับผมแท็กขยับนะเกมนี้ จะเอาพี่ดัดกูเหรอเอาพี่ดัดกูเหรอไป เฮ้ย เจ้าสูตรล้านอีกนะครับผม เอาแต่เกมนี้จะเล่นเกมเวทกันแล้วกันนะครับผม offlane เอาไว้ก่อนบางกากนะครับฟอเรนบอกเลย offlane เนี่ยไม่ไหวอ่ะจริงๆ
อ่ะใครที่อยู่นะครับ
ต่อเนื่องนะครับผม ไม่เล่นอะซิลพี่ไม่ให้เล่นจังหวะเนี้ย คือ ฝากไว้ก่อนยอน มึงห้าวจังวะบักขำฮะ มึงห้าวเหรอฮะ พี่โอ้โหไม่รอด โยนจัดเลยช็อตนี้
รับหน่อยพี่
สนไปไหนลิงเลย โอเคสวยอยู่เป็นข้าวลองแง่มๆนะครับผมเข้าแดงต่อเลย ไม่ต้องเล่นแต่ซิลจังหวะเนี้ยอุ้ยแดงซิลไปแล้ว บังอาจเอาแดงกูไปเว้ย ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน เฮ้ยลิงหนีได้ไหมน่ะโอเคลิงมีวินวอล์กอยู่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ถ้าไปล่างได้ไปแน่
ยกพี่ดัดยกยกซดพี่ดัดยกสวยพี่ดัด เอส175 บาทสำหรับตัวเด่นของเรานะครับผม เจ้าภาพของเราในวันนี้ ห้าวบักขำบักขำนี่ห้าวเหรอ เหี้ย ฟิกเกอร์ มันฟิกบ่อยยังวะ
ขวาขึ้น
ทำไมยอมมันแหลมมันเนี่ย อี พี่ดัดพี่ดัดต่อยมา มึงทำพี่ดัดกูเหรอหึ อีกวินึง
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
มึง ทำพี่ดัดกูเหรอหึ อุ้ย
โอเคได้หมดได้หมด
กดผิดอุ้ยเดี๋ยวจะแตกจะแตกจะแตกพี่ดัดพี่ดัดถอยมา ไม่เอาไม่เอามา อุ้ยกับแตก เอ๊ะตุเลนมีทันเดอร์เบิร์ดนี่ไม่รอดนะเราเนี่ย ใจเย็นพอหนุ่มเจน เอาเป็น Spear of Longinus นะครับผม เกมนี้ patch นี้ค่อนข้างที่ spear ค่อนข้างจะคุ้มกว่านะครับผม ถามว่า มุราภาษาคุ้มไหมก็ถ้าเจอถึกเยอะๆก็คุ้มนะครับผมแต่เกมนี้ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่เนาะ มีลัมเบอร์ตัวเดียวที่ถึกอะเพราะเรา true damage ยังไงก็ตีเข้าเหมือนเดิมนะครับผมเอาไปเลยลิงไอ้น้อง ซิวไม่เล่นแล้วประขำเอ็นสู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ยาวๆแล้วซิวร้องไห้มั้งเนี่ยไม่ได้ถือ buff <laughs> ได้ถือ
ไม่มีลานะ
buff เราแค่ต้นเกมนะครับผม ปล่อยมันไปอเลนเนี่ย เอาไม่ได้อะเอายากอะ
มันไม่เล่นเลยวะ
ไม่สู้หรอกไม่สู้หรอกสู้ลิงก็สู้ไม่ได้เลยอเลนนะ โดนกดแล้วอเลนนะ ตามความเป็นจริงลิงสู้ได้หรือเปล่าน้องๆคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะพี่ไม่รู้นะ
มันไม่สู้เลยอ่ะเกมเนี้ย
ว่าพี่ไม่เคยหยิบลิงชนอาเลนสักทีเลยนะครับผม ปกติหยิบเอา กำลังพูดอยู่ ข้าวเหรอพี่ดัดยกดิมันแข็งเลยพี่ดัดสวย เอามันพี่ดัดสวย เรียบร้อยออนสล็อตไปเฮ้ยเมดเอาเรื่องยังวะ นี่เมดเนี่ยอนาคตต้องเป็นแฟนเราแน่ๆเลยนะครับผม
ยอดแม่งทะลึ่งจัดเลย
<laughs> มโนอีกแล้วกู นะครับผม
ถอยถอยเอลซูถอย
แป๊บนึงพี่ฟาร์มแป๊บเดี๋ยวพี่ไปช่วย ไหวไหมล่างอ่ะ ยืนมันบอยแบนด์พ่อหนุ่มไป4
ได้เลยพี่เพื่อน
ดอกจังหวะเนี้ย200 บาท
เหี้ยทะลึ่ง
ทะลึ่งนะใช่ไหมหิน ดาบแดงมาเลยจังหวะเนี้ย
ยามังกรเนี่ย
ไม่ต้อง ทอยเอาไว้ที่หลังนะครับผมตอนนี้ห่วงคิวก่อนฆ่าอย่างเดียวนะครับผม ซิลพ่อหนุ่มไม่เล่นเรามึงอะ ร้องไห้นะมึงจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวไม่มีใครเตะเลย
การเดินเกมนะครับผมเอาสูตรของพี่ไปดูได้เลยนะครับผมการเดินเกมเนาะ
แล้วพอเรียน
mage ต้องเป็นคนของเรานะครับผมแล้วก็ roam ต้องเป็นคนของเรานะถึงจะเวทได้นะครับผม
ตีมังกรเลยเลย
เกมนี้ก็กด3 มาเนาะ
ไม่มีเวฟเพื่อน
แต่ถ้ากดโซโล่มาเวทไม่ค่อยได้นะครับผมว่าทีม มันเวทเขายากนะครับผม ทีมไม่ค่อยรู้นะครับผมว่าเราจะเดินไปยังไงอ้าวฆ่ามัน
ไปช่วยลิงหน่อยช่วยลิงหน่อย
พี่รัตยกหน่อยพี่
ล้างให้ล้างให้ล้างให้
ยกสดพี่รัตโอ้โหยก3สวยพี่รัตโอ้โห
ทุเรียน
สุดยอดไหม mage เราอะ double kill ด้วย นี่ได้เม็ดมานี่ได้เม็ดมาไม่ได้ปั๊มมาเนี่ยพี่ดัตเนี่ยผมนี่ได้เม็ดมาผมปั๊มมานะ50ทูเนี่ย <laughs> นะ
ไม่ทอยนะเกมเนี้ย
เดี๋ยวเขาออกทอยหินใจเย็นไอ้น้อง พี่ดาบแดงเลยเกมเนี้ย ยอดมันแหลมหลายรอบแล้วนะ ยอดมันแหลมหลายรอบนะเล่นแม่งก่อนดิ มาเดินทั่วแมปเลยเนี่ยเดินมั่วด้วย
ยิงแรง
ชะตามันขาดแล้วยอน ไปมหาเทพฟิลเดซันนะครับผมต่อไปละ4-2จังหวะเนี้ยมาเด้ยอนตายไปแล้ว
พอเรียนไม่ตายนะเพื่อนพอเรียนไปได้เรื่อยๆเพื่อน
เหลือ 2-2 จังหวะเนี้ย ไป เหลือ1-2เอาต่อไหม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 
เฮ้ย เฮ้ยพอเรียนเพิ่มแล้วเดี๋ยวแทงให้แทงให้
ไอ้ขี้กูจะเอาอะไรเห็น
ออกมาออกมา
เฮ้ยเอาดิสวยเอาลิงทุบแรงว่ะ ลิงใส่รุนคิ70มาแล้วไงเนี่ย ลิงทำบุญดีนะผมเกมนี้ ทุบทีไรคิแตกตลอดนะผม skin สวยดีนี่หว่า เรื่อยๆนะครับผมตามสไตล์ของผมนะครับผมเวทเรื่อยๆเนาะซิลเล่นไม่ได้แล้วเกมนี้บอกเลยว่าซิลเล่นยากนะครับผมเพราะว่าเดิมๆเขาก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับผมแล้วโดนเวทมาก็เดินเกมไม่ได้นะครับซิลอะ
ล้าง6 วิ
ซิลเป็นตัวที่พึ่งของอะเนาะ ทำใจนะเกมนี้ซิลเพื่อน love เอาตามมาพอดีเลย
ย้อนข้างบน
เอาแม่งดิตามมาแล้วเอาแม่งดิ มึงห้าวดิซิลกูเห็นนะเมื่อกี้เนี่ย เอสยังไงล่ะเพื่อน ได้หมดอ่ะ
แดง เฮ้ยพอเรียนไปได้
ไม่รอดว่ะ เอาใหม่
เรียบร้อย ไม่มีล้าง
ต้องมีคนมาจังหวะเนี้ยจริงๆต้องมีคนมาจังหวะเนี้ย
สวนละ
flicker ด้วยอุ้ย
เฮ้ย
ไม่รอดแล้วมึงไงอเลน
โตฮิวโต
ไป200 บาทสำหรับอเลนของเรานะครับผม ลุกหนักอะเกมเนี้ยบอกเลยว่าลุกหนักจังหวะเนี้ย10 นาทีป้อมแหกหมดอะนะครับผม
ดาก็ได้
บอกแล้วอย่าให้อาญาหลุดนะครับผมอาญาขึ้นฟอเรนที่ไรนี่เป็นตัวเกเรตลอดนะครับผม <laughs> นะ ลองให้อาญาไปขึ้นเอลสูนี่เอลสูก็จะเกเรนะครับผมไม่ขึ้นอาญาอาญาก็จะเกเรนะครับผม น้องๆว่าตรรกะนี้มันมีอยู่จริงไหมตรรกะที่แบบว่าเปิดก่อนได้เปรียบอย่างเงี้ย โอ้โหงงดอกก็โทษโอ้โห ไม่รอดวะ ต่อเนื่องเลยไม่ให้อ่ะบัฟฟ้าไอ้น้องพี่ไม่ให้อ่ะ
รอด้วยรอด้วย
ไม่ต้องเล่น มึงไม่ต้องเล่นซิลไปบักหำรอด เฮ้ย ถือว่าซิลโชคดีไปนะครับผม
พี่ดักพี่ดัก
เอาดาร์กเลยเหรอได้นะ พี่ดัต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 เรียกพี่ดัตบ่อยๆจะเป็นที่รักนะครับผม <laughs> นะ เอาขึ้นเลยต่อให้เลยกดล้างหน่อยเห็นสวย ข้าวเลยบักหำไป ต่อไปแล้วซิวอ่ะได้แล้วเราอ่ะ
มันหมดแล้วมันหมดแล้วซิลหมดแล้ว
ไป
ย้อนย้อนย้อน
ย้อนอยู่ไหนขวามือได้เห็นเมื่อกี้เนี่ย
ย้อนหลังย้อนขวา
โอ้ยืนออกของมึงเฟี้ยวฟ้ามากไงสัตว์
ไม่ย้อนไปแล้ว
ไป200 บาทสำหรับยอนชาวไร่ของเรา
เรียนอยู่
นะครับผม
ตายสวย
ภารกิจกวนซิลนะเกมนี้
จบได้จบบนได้จบบนได้ที่บนนั้น
เอาเป็นล็อกชิลไปเลยนะครับผม กันซิลได้เนาะ <laughs> สงสารซิลอะซิลร้องครับมึงเนี่ย ปล่อยอาญาหลุดทำไมเราลูกอ๋อแล้วมึงลงทำไมล่ะอาญาขอโทษเดินผ่าป้อมเลยหิน
เอ้ย เนี่ยกูไม่มีพาสซีฟเลย
<laughs> ก็โอเคครับสำหรับช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นะเจอกันคลิปหน้าเนอะสำหรับคลิปนี้ก็รักทุกคนนะครับผมบ๊ายบาย เดี๋ยว ดูซิลกัน ซิลสกอร์เท่าไหร่วะลืมดูเมื่อกี้1น่าจะ17ไหม ภารกิจเราสำเร็จไปเนี่ย 37.6 damage ได้อยู่ ดูซิลดิ <laughs> ซิลเท่าไหร่วะ 17จริงๆด้วยเห็นแบบๆเมื่อกี้เนี่ย